วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์นะครับ ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกเช่นเคยนะ เห็นมีคนขอมาว่าพี่ครับชอบเล่น Demigod เขาเล่น Demigod ให้ดูหน่อยนะ ก็โอเค ผมก็จะพยายามเล่นบ่อยๆนะครับผม โอเคโหได้เคียวชิ้นแรกครับผม ตานี้ บอกเลยคาเมียวเซโมคาเมียวซีมี โอเคเอ่อ นะอันนี้เราขายตัวเลยนะครับ ตาบัตรอัพดาว ตานี้ได้เคียวชิ้นแรกนี่ ทุกคนลองลองเวลาเราได้ของมาเนี่ย พยายามนึกภาพก่อนนะว่าเราว่าเราจะไปเล่นเผ่าไหน เช่น ได้ได้เคียว นึกถึงตัวอะไร ม้าไฮยาเตะ เทล ยอนอะไรแบบนี้ถูกไหมอ่ะ หมึกหมึกอะไรเงี้ยอ่ะเราก็มีภาพในหัวแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราต้องใส่ตัวไหนดีที่สุดนะครับ ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ สามารถไปหาดูกันได้นะครับ เทคนิคการใส่ไอเทมของตัวละครแต่ละตัวนะ สามารถไปหาดูได้เลยนะครับ โอเค อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคครับยังไม่มีอะไรตั้ง อันนี้ มีโบเคนบ้านหนึ่งด้วย ตอนเรายอมแพ้พยายามเก็บข้อมูลฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเขาเล่นอะไรกันเยอะนะ เช่นแบบนอร์แมน นอร์แมนหรือตัวนู่นนี่นั่นของมีอะไรดีๆ ที่แบบทำร้ายเราได้มั่งเช่นโบเคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พยายามดูดีๆนะ เหลือเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอเลือดผมเหลือเจ็ดสิบเก้านี่น้อยนะทุกคนเอาจริง ถ้าเลือดแค่นี้แน่แม่งโอ้โห ถ้าถามไม่ไม่ไม่ค่อยดีอ่ะเออถ้าถามผมนะผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยว ค่อยๆเล่นไปน่าจะพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราแพ้รอบผมอีกรอบหนึ่งนะทุกคน step การยอมแพ้ผมมันกำลังแบบ มันกำลังแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ มันกำลังเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะ เอ เคียวสองอันเลยเหรอ เอาเรื่อง เรื่องอุ้ยเชี่ยกดผิดทุกคน เราต้องยอมแพ้เวรกรรมซัมเบนะครับแบบนี้ จบนะ กลัวมันชนะอ่ะดิอ่ะเดี๋ยวรอดูเผื่อมันอาจจะแพ้ครับอันนี้ เผื่อไปอัพเวลดิทุกคนจริงๆมันห้ามอัพเวลนะครับตอนนี้ ถ้าเราอัพเวลมันจะแย่เลยนะ โหเจอบ้านนี้สวยงามแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค โอเคโอ้โหเหลือเลือดเจ็ดสิบนะครับก็ ถามว่าดีไหมเลือดเจ็ดสิบตอนรอบหกผมว่าก็น้อยไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราเล่นจริงๆอ่ะประมาณสักเจ็ดสิบห้าเนี่ยกำลังดีแต่เจ็ดสิบเนี่ยน้อยน้อยแหละ อาจจะต้องเล่นลงตัวเล่นสู้ตั้งแต่ turn นี้เลยนะครับเคียวสะหลายอันเลยนะอันนี้มานานะครับ เป็นโอฟทอยแต่จริงอ่ะตาบัตรอัพดาวอ่ะ ผมผมแนะนำให้หยิบทอยนะเพราะว่าถ้าเจอเทลเจอเทนหรือเจอ เจอทอยอ่ะเอ้ยถุยถ้าเราหยิบทอยมาเนี่ย มันจะช่วยกันเทลได้แล้วถ้าเราเล่นเทนกับม้าเนี่ยใส่ทอยอ่ะมันจะเก่งถูกไหมมันไม่ได้แบบเป็นผลเสียเลยนะ จริงๆถ้าเกิดเราเล่นแบบอย่างเงี้ย เมตานะครับ ก็ผมน่าจะหยิบเป็น ทอยแหละผมผมบอกแล้วว่าผมจะหยิบทอยนะก็เล่นตามที่ผมบอกเลย สบายๆครับอันนี้ ผมคิดว่าหยิบทอยมาดีกว่าโอฟนะ เฉพาะตาบัตรอัพดาวนะครับเฉพาะตาบัตรอัพดาวนะไม่ได้หมายถึงแบบตาอื่นนะครับ ถ้าตาอื่นก็หยิบโอฟปกติแต่ว่าตาบัตรอัพดาวผมแนะนำว่าหยิบทอยดีกว่าถ้าเกิดเราอยากเล่นให้ที่หนึ่งอะทอยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะปกติผมหยิบทอยตลอดนะครับตาตาบัตรโอเคชนะรอบแรกสวยงาม เอ่อเราขาดตัวนอร์แมนตัวหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ เซฟิล่า โลทีหนึ่งได้ฟอเรนติโน่อุ้ยอีลิเมนต์ส่งเหมือนกันนะเนี่ย เออ อีลิเมนต์ส่งเหมือนกันนะ ถ้าส่งส่งอย่างนี้ก็น่าน่าเล่นเหมือนกันนะเอาจริงนะทุกคน รอดูว่ามันจะส่งเราขนาดไหนนะครับถ้ามันส่งเราแบบมหาศาลเลยก็ผมก็อาจจะมีใจไปนะ แต่มันส่งไม่มากก็อาจจะแค่นั้นแหละครับก็หยุดแค่นั้น ประมาณนี้แล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ โอเค ผมเล่นไม่เป็นเหรอ โอเควางตัวประมาณนี้นะให้เปต้าเป่าเหลี่ยมเข้ากลางนะครับผม โอเคเนี่ยตัดเลือดตัดเลือดเซฟิล่าไอ้ตัดเลือดซีเนียลแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไหวละซีเนียล ซีเนียลมันโดนเราตัดเลือดไปมันก็จะจะม่องแล้วครับ เคลียร์แล้วเป่าไม่เข้าเลยทุกคนจบการฉันรักเธอแบบนี้ แพ้เลย คืออะไรวะ เฮ้ยซีเนียลสองดาว เฮ้ย ชิปหายแล้วบอกเลยชิปหายแล้วครับแบบนี้ แบบนี้แย่นะ stack เสียนะครับเมื่อกี้ชนะมาแล้วมาแพ้รอบนี้นะโอ้โหรู้เรื่องซัมเบ้เซมบ้าเลยครับ ขายเลยครับไม่ได้เล่นแล้วครับเป่านี้อันนี้ขายเหมือนกัน โอ้โหเรียบร้อยเลย ซัมเบ้เซมโบเกมนี้ จบการฉันรักเธอตอนนี้นะ โอ้เรียบร้อยเลยครับทุกคน คือเราไปพลาดแพ้อะพอเราแพ้ stack เสียแล้วเงินน้อยทีเนี้ยมันจะขึ้นเวลแปดต่อรอบสิบไม่ได้นะ พอมันขึ้นไม่ได้เทคเราจะไม่มีทางที่เราจะไปหาม้าหาเทนของคนอื่นได้ครับ ถ้าบอกว่าการที่เราแพ้มาเนี่ยแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ หายนะรอบนี้ขอแพ้ได้ปะ รอบนี้เราต้องแพ้อีกทีหนึ่งถ้าอยากอยากจะให้แบบสวยๆอ่ะถ้าชนะไม่ดีโอเคแพ้ละ สวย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 ถือว่าโอเคครับ สองทีโอเค ถือว่ารอบสิบสองจบผมขึ้นเวลแปดใช่ป่ะแล้วเราก็ค่อยโลหาม้าเทน คิดว่าเงินเราน่าจะพอดีอยู่แต่เลือดเรามันน่าจะน้อยๆแบบน้อยมากๆครับอันนี้ถ้าแตกเสียนะ ฟึบฟึบ ฟึบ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  เบอร์ดัมขายทิ้งนะตัวที่รู้สึกว่า เก็บแล้วไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเราหยิบออฟมาใจมาดีไหมหยิบหยิบออฟมาใจมาผมว่ามันก็ไม่ดีในตาบัตรอัพดาวนะ ส่วนตัวผมว่ายังไงทอยแม่งครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นได้ของชิ้นอะไรต่อไปนะครับ ดูไอเทมชิ้นต่อไปแล้วก็ค่อยวิเคราะห์เกมต่อว่าเราจะเล่นอะไรนะเดี๋ยวเราดูนะมีนอร์แมนสี่บ้าน carry ด้วยบ้านหนึ่ง carry สองบ้านนะ carry กี่บ้านวะยอน สองบ้านนอร์แมนนอร์แมนประมาณเจ็ดเอ้ยนอร์แมนนอร์แมนห้า โอเคเพราะว่ารวมบ้านเราบ้านเราเล่นอะไรดีมากกัน สติ๊กกับอ่า สติ๊กกับกระทาใบของสองชิ้นที่ดีที่สุดในเกม ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน สุดๆไปเลยว่ะอันนี้ ได้นาคอสได้นาคอสอันนี้เปต้าตีหนึ่งทีเป่าเข้ากลางใช่ปะ เคียวใส่อารูดินเปต้าตีหนึ่งทีเป่าเข้ากลางอันนี้ขึ้นเวลไปก่อนอันนี้ขาย อันนี้ขายขึ้นเวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเวลาพอจบรอบสิบสองเมื่อไหร่อ่ะผมจะต้องขึ้นเวลแล้วนะ เอ่อตอนนี้มันมีบ้านโบเคนดึงผมอยู่เนี่ยเห็นปะโบเคนโบเคนเห็นไหม โบเคนเยอะมากเลยนะครับ โบเคนสามบ้านอ่ะ แก้ยากอยู่ตอนนี้ เล่นยาก แต่เดี๋ยวค่อยหาวิธีกันว่าจะเอาไง โอเค แพ้รอบนี้ไม่เป็นไรนะครับเลือดเลือดผมน้อยผมไม่เคยหวั่นเลยจริงๆเลือดผมน้อยผมไม่หวั่นนะ แต่ขอให้ stack เงินผมดีก็พอนะครับ โอเคเลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววะสี่สิบห้าเดี๋ยวรอบหน้าต้องแพ้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รีบรีบเทขึ้นแปดเลยนะ ซับฟ้ากับสร้อยซับฟ้ากับสร้อยม่วงผมเอาซับฟ้าเพราะว่าผมจะเล่นนาคอส ประมาณนี้ นาคอสใส่ไปแล้วดาวเก่งไหมตอนนี้ไม่ค่อยเก่งมียอน ซื้อเทลโลหนึ่งทีได้โอเมน ขึ้นเบลไปก่อนสองทียังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับก็วางตัวกันโบเคน ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้มีโบเคนดึงหลังก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้ โอเคซื้อเทลมาตัวหนึ่งเผื่อเล่นเทลกิกซี่ครับ แต่ว่ามีช้างสองดาวป่าวะเมื่อกี้เหมือนเห็นช้างสองดาวถ้ามีช้างผมขายเทลทิ้งเลยนะ สำรวจมีช้างวะเห็นแวบๆเมื่อกี้ เขาขายไปแล้วโอเค ถ้าเกิดเขาขายไปแล้วแบบนี้ผมว่าผมอาจจะ เปลี่ยนเทคนิคการเล่นแล้วนะ ดูก่อนว่ายังไง เหี้ยแล้ว น่าจะแพ้อีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ โอเค เทลขายก่อนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จบรอบนี้ผมต้องขึ้นแปดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเวลเจ็ดกันหมดผมจะชิงความได้เปรียบโดยการขึ้นแปดก่อนคนอื่นนะ โอเคครับก็ โลอีกทีนึงอีกทีนึงได้โอ้โหโอเคเดี๋ยวเราย้ายเลยหลังจบรอบนี้ เดี๋ยวย้ายเลยอันนี้ล็อกไว้ครับ ล็อกไว้เลยตานี้ต้องเล่นบีดแล้วไม่เล่นบีดไม่รอดแน่นอนครับ จากการดูเดี๋ยวเราเล่นตานี้อีกตาหนึ่งพอแล้ว ล็อกตัวไว้ครับเดี๋ยวค่อยซื้อตัวตอนรอบเดี๋ยวซื้อรอบหน้าเลย โอเค เรื่องครับตอนนี้โอเคเจอยอนฟอร์ซับสู้ได้ดิชิวๆดิดอกนี้ นาคอสลำ โอเคแต่คอลัมสวย สวยไหมวะ เชี่ยสะท้อนสะท้อนสะท้อนไม่ไหวละ สวยแล้วทุกคนแพ้ว่ะสวยดิ แพ้ห้ารอบติด ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบขายหมดครับตึ๊บ ชึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ชึบ ชึบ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 แล้วเขาสองดาวโอเครู้เรื่องสามเมตร เขียวหมึกโอ้โหหวานเจี๊ยบตอนนี้ เต็มข้อล่อแข้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดฝั่งจบเลย เกือบไม่ไหวนะแต่โชคดีนะครับอันนี้ต้องต้องบอกว่าจังหวะโชคดีนะ เกือบเกือบเรียบร้อยนะตอนนี้นะครับขาดอะไรวะเนี่ยขาดฟินิกซ์ตัวเดียวโอเค สวยงาม save เลือดครับเหลือสามสองแพ้ไม่ได้เลยนะต่อจากนี้นะ โอเคเราจบรอบไอ้นี่เราค่อย roll อีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยว roll หาฟินิกซ์ด้วยนะตอนนี้เราต้อง roll หาฟินิกซ์ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โอเคเงินสามสิบชนะรอบนี้เป็นสี่สิบสี่สิบก็ เก็บขึ้นไปได้ แคสี่ carry สามเฟเดอรัลโอ้หมายก็จะมีคนเล่นอีกเหรอวะ ยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอวะ สามเฟเดอรัล เดี๋ยวเราเช็คก่อนบ้านแรก เราสู้บ้านแรกได้เราเล่นบีด บ้านสองสู้ได้นะเพราะสองดาวบีดลามหลังบ้านบ้านสามสู้ไม่ได้เพราะว่ายอนยอน carry เราเสียเปรียบ สู้ได้ทุกบ้านจะเป็นบ้านยอนตอนนี้เพราะตัดเลือดโอเค โลโลฟินิกหกบีดจบกันฉันรักเธอไปดิดอกนี้นี่ ไม่ต้อง roll แล้วเอ้ยต้อง roll ดิตาบัดอัพดาว เออถ้าเป็นตาอื่นอ่ะเราจะเก็บเงินขึ้นเวลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตาบัดอัพดาวมัน ได้แค่นี้แหละตาเนี้ยเต็มที่ละถ้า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 ที่ดูดูนะคิดว่าน่าจะได้เต็มที่แค่นี้แหละ นะเขาตัดเลือดแล้วอะไรแล้วแพ้แค่บ้านยอนอ่ะทุกคนผมว่าเรา เริ่มชนะตั้งแต่ตานี้เลยดีกว่านะแล้วก็ไปเล่นตอนในนี่เลย เป็นแม่งเยอะด้วยนะตาเนี้ย เดี๋ยวค่อยๆเก็บเงินขึ้นเวลไปครับนี่เราชนะมารอบหนึ่งแล้วนะ ชนะสี่รอบน่าจะทันอยู่ เกมเปลี่ยนสายขึ้นหน้า ลำ สวยนาคอสหกบีด นาคอสหกบีดครับบอกเลยเทนก็เทนเถอะมาดิหงายไปดิครับเทน ง่วงก็หลับไปดิเทนเฮ้ยโอ้โหมานาก่อน โอ้ซามุเขียวกับออฟมาใจสมุเขียวใส่หมึก อ่าอันนี้อันนี้ใส่ ใส่เบต้าโอเคเมื่อกี้ผมลืมเอาเคียวเคียวใส่นะครับลืมนะลืมนะครับ ก็เวลาเล่นก็อย่าพลาดกันบ่อยนะเดี๋ยวจะแตกเอานะครับ โอเคประมาณนี้ เนี่ยบ้านแรกเราสู้ได้ใช่ไหมบ้านสองผมสู้ได้ บ้านสามสู้ได้ บ้านสี่ยอนเนี่ยต้องหาตัวไปเกายอนนะชนะเลยต้องมีตัวแท้งตรงกลางแข็งๆตัวแท้งตรงกลางแข็งๆเอ็นโบเคนอันนี้ขึ้นหน้าช่องหนึ่ง ให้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 ยอนไม่ยิงตัวนี้ก่อนเว้ยสวยเลย โอเคฟอร์เรนโอเคชนะตอนนี้ชิล ชิลเลยตอนนี้ easy เรียบร้อยเห็นปะ นาคอตัดเลือดระบำทุกอย่างเรียบร้อยครับหมดหมดฝูงหมดดง อากงอาม่า ยาวๆเลยเฮ้ย ตานี้แม่งมาแบบว่า เอ้ยโหเมื่อกี้มันเห็นย้อนสามย้อนสามแม่งแตกเหรอวะ เปรี้ยวยาวๆนะหลังรอบยี่สิบค่อยขึ้นเก้านะครับแล้วก็บัตรดาวนี่เดี๋ยวเก็บไว้ใส่เทนกับม้า ย้อนสามดาว full set เหรอ แต่มีม้า full set ด้วยตัวหนึ่งเหรอวะ ถ้าจะเอาให้อยู่เลย ถ้าจะสู้บ้านนี้ได้นี่จะต้องเอานาคอสไปเกาไปเกาแบบ ตัวที่ไปแทงก็ต้องแบบแข็งระดับหนึ่งเลยนะ นี่ มีฟอร์เรนอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง สู้ได้หมดทุกบ้านเลยเนี่ยตอนเนี้ยยกเว้นบ้านที่เป็นยอนสามดาวนะเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ บ้านเทียวนี่ก็สู้ได้นะเพราะว่าเรามีนาคอสใส่ทอยเอ้า ใส่ของไม่ทันนะคนนี้เล่นแบบช้าๆนิดนึงโอเคไฮยาเตะสามดาวก็มาดิครับ นาคอสได้ลำคือจบ แค่นั้นแหละ จบ อย่างนี้จบเลย อย่างนี้จบเลยอย่างนี้จบเจ้าเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับทีเดียวเลยเห็นปะฮาเตะสามดาวทำอะไรเราไม่ได้หรอกจริงเรามีนาคอสตัดเลือดเซตนี้แม่งเซตพระเจ้า เห็นสองดาวบ้านอื่นก็เก่งนะว่าไม่มีผลกับเราหรอกตอนนี้ โอเคสวยงามแม่งเปิดช่องให้ให้เทลผมเข้าไปลำด้วยนะเนี่ย เปิดช่องให้เทลผมเข้าไปลำอย่างนี้ผมอุ้ย สวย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 หมึกสาด นครลำเร็วเออเออนครลำทีหนึ่งสวยจัด ชิบหายแล้วแตกว่ะ แตกว่ะแตกว่ะสู้ไม่ได้ยอนสามแม่งแรงเกิน เฮียเดียวเอง โอ้โหเฮียไม่ทัน เอาแล้ว ยาวๆแบบนี้ เชียร์แล้วทุกคนเราเลื่อนเหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดว่ะจบรอบหน้าต้องเทขึ้นไปจริงๆนะเนี่ย ต้องเทขึ้นจริงๆว่ะเอาไงวันนี้ เราจะเอาที่หนึ่งได้ก็ต่อเมื่อเก็บยอนสามดาวได้จะสู้ยอนสามดาวได้ต้องมีเทนศาสตร์หรือม้าค้ำ ของม้ามีแล้วแต่ตัวม้าไม่ออก เอ่อม้าเหลือเก้าตัวอย่างนี้ขึ้นเก้าแล้วก็เทให้หมดเลยเดี๋ยวอาจเจอสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อง โอเคครับได้ออกมาใจด้วยนะ อ่า เก้าเล็กหนึ่ง ไอ้เชี่ยเคียวสามอันเลยเหรอวะ ค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน แจกแป๊บได้มาแล้วด้วยโอ้โหพอดีคำเลยตอนนี้ พอดีคำเลยตอนนี้นะพอดีพาดีคำเลยครับ ไม่ได้นี่หว่าทำบั๊กไม่ได้เดี๋ยวเอาบั๊กออกก่อน ทำบั๊กไม่ได้ดิทุกคนมัน มันตัวไม่พอดิครับแป๊บนึงนะ นี่มันเอาดาวใส่ม้าใช่ปะเกี่ยว โอเคคิดว่าน่าจะไหวแล้วนะไหวชิวแล้วตอนนี้ โอเค จะสู้ยอนได้มันก็ต้องมีม้าค้ำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับอันเนี้ย แล้วก็ลำสวยเป่า เรียบร้อยครับเต็มเบ้หายหมด สวยงาม โอเคมีแววแล้วมีแววหนึ่งแล้วนะตอนนี้นะครับเหลือแค่ทำไงก็ได้ให้ยอนแม่งแตกอ่ะนี่แหละปัญหาหลักๆเลย ออกมาใจกับไกอาอ่ะ ถ้าเอาจริง ออกมาใจอาใช่ปะ อานาคอสไปรับหลังโอเค ปล่อยให้ม้า ปล่อยให้ม้าใช่ปะ ปล่อยให้ม้าแล้วก็ไกอาให้ พักก่อนทุกคนไม่ไหว อ๋อ มาครับมาดีกว่ามาครับมาโอกาสชนะมันเยอะกว่า ขึ้นหน้าหนึ่งช่องโอเคสวยงาม แค่นี้ก็นานแล้วนะสบายสบายครับ นาคอสมีซับฟ้าก็ทุกอย่างก็พังหมดอ่ะแล้วมีไกอาด้วยนะเรียบร้อยครับ มาดินาคอสบ้านนาคอสก็ผลก็รู้อยู่แล้วนะ นี่ไง easy game โอเค บ้านแรกโอเคบ้านแรกยับเลยบ้านยอนใกล้แตกยังวะเช็คแป๊บนึงนะครับ ยอนสามดาว โอเคโดนบ้านเทนบ้านม้าอันนี้ม้าโอ้โหเชี่ยม้า เดี๋ยวเปต้าสองดาวต้องใส่เราต้องใส่ตัดเลือดให้เปต้าแล้วนะถ้าถ้าเกิดมันสองดาวนะแต่ถ้ามันดาวเดียวก็ปล่อยปล่อยแม่งไปก่อน มากไม่ได้ เทน เทนม้าต้องค้ำเทนอยู่แล้วถูกปะม้าค้ำเทรน ม้าค้ำเทรนม้าค้ำเทรน ม้าค้ำเทรน ม้าต้องค้ำเทรนนะถูกแล้วครับ สวย สวยงาม จบดิรออะไรอ่ะ นาคอนรามทีนึงจบเลย easy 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 นี่ไงนี่ไงไงอ่ะไงอ่ะหมดดิ แก้ทางอย่างสวยบ้านยอนแตกยัง ไม่ไม่ยอมแตกง่ายๆด้วยว่ะบ้านยอน ใช้ได้ว่ะ บ้านยอนแม่งเหนียวว่ะทุกคน เราจะเอามันไม่อยู่ในบ้านยอนนะนาคอสเมต้าหนึ่งตัวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันเหลือน้อยๆก่อนค่อยค่อยไอ้นี่ ได้ดอกเบี้ยด้วยกักบักก่อนมีคนยังไม่ได้บักไป อ้าว เซฟิล่าเหรอ ซอสอะไรครับ จะรอซอสอะไรอ่ะไม่ได้เซฟิล่าผมก็กักดิเออ easy easy ครับ สวยงามนะ โอ้สวยบอกเลยนาคอสลำนาคอสลำสวย โอ้โหเรียบร้อยนาคอสลำแล้วยังไงย้อนสามย้อนสามย้อนสามหรอหายดิ อะไรม้าชนม้าม้าชนม้าหรอม้าจีกอมาเจอม้าจีเจ เรียบร้อยเรียบโอ้ไม่ล้มหรอไม่ดิก็ก็หมึกสาดทีนึงจบเลยเรียบร้อยครับผมแตกเลยดอกนี้ เรียบร้อยแตกแล้วหนึ่งครับบ้านย้อนจบแล้วหมดเส้นหนามนะตอนนี้ บอกเลยว่าหมดเส้นหนามนะครับ สบายๆนะเราแก้ทางสวยๆนะ ดันตัวขึ้นหน้าช่องหนึ่งโอเค จัด โอเคแค่นี้แหละกักบักไม่ต้องกักแล้ว แตกแล้วอะไม่มีใครต้องกักแล้วอะ วัดกับบ้านสองเหรอบ้านสองมีโบเคนเปต้า full set เอ้ยม้า full set ม้า full set ชนม้า full set แล้วเราเอาเปต้าตัดเลือดเปล่าใช่ไหม ก็ก็โอเคนะคิดว่าก็ก็ก็ได้นะก็ตัดเลือดไปให้ ต้าก่อนแล้วก็มาไทย โอเคแล้วก็ นาคอสคนเดียวใช่ไหม เขียวเอ้ยเทนให้ก็ได้ เล่นเทนก็ได้นะตอนนี้นะ สบายสบายนะครับ เอ่อ นะ โอเค เคียวกับอมยิ้มเหรอยิ้มเคียวฟินิก นี่เดี๋ยวขายบัคยิงนะครับแล้วก็หาทีมสองดาวหรือไม่ก็หาที่ลงลิเลียอะไรมาเล่นนะ เป็นสองดาวโอเค damage ครับกล่องครับ ก็เทนก็ใส่เป็นอะไรเคียว ฟ้าฟ้านาคอสดีแล้วเคียว สติ๊ก ก็ประมาณนี้แล้วก็โยกม้าไปเป่าฝั่ง ม้าชนม้าใช่ปะ โอเคเราเป่าม้าได้ก็คือจบเลยเพราะว่ามันวัดกันที่ม้าชนม้านี่แหละนาคอสอะไร ม้าใครแตกก่อนก็คือจบนะครับ แต่ม้าผมล้มก่อนนะดิ ยิบหายแล้วดิ สวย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 เขาแตกแล้ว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  ม้าเขาแตกแล้ว หายแล้ว โอเค โอเคเกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบแบบซัมเบ้แล้วนะครับบอกเลย นี่เมื่อกี้เขาเป่าสวยนะเขาใช้เทคนิคการเป่าแบบว่าเป่าโดนม้าฝั่งขวาด้วยนะครับแม่งแสบจริงนะบ้านนี้ ดังดัง จังหวะนี้เสียงดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวไก่ตื่นนะ ไก่ตื่นไก่ ไก่ตื่นนะไม่ได้นะดอกนี้เสียงดังมากไม่ได้ คอร์สออก คอร์สจะโชว์เต็มสามดาวให้เราเห็นหรือเปล่าตอนนี้หรือกบกบก่อน โอเค เอาเรื่องว่ะ น่าจะเป่าเป่าเป่าซ้าย สวยงามเฮ้ยเชี่ยเอ้ย สวยงาม หลุ่มเจาะ โอเคเรียบร้อยเซมเบ้ไหมตอนนี้ อุ้ยเชี่ยแล้ว เชี่ยแพ้ ตึงแล้วว่ะทุกคนตึงแล้วว่ะเขามีสองโบเคนผมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วตอนนี้นะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วนะครับบอกเลยนะ โอ้ แล้วมาเรื่องแล้วดิ นี้ มาเรื่องแล้วมาเรื่องแล้วเกมนี้มาเรื่องนะครับ เอาไม่อยู่ว่ะแม่งมีสองโบกว่ะเอาเอาแล้วไงดึงหลังด้วยเฮีย ทำไงดีวะเนี่ยเฮียแล้วไง เฮียสองโบกดึงหลังด้วยเหรอวะ อ๋อ เฮียสองเช่นดึงหลังสองเช่นดึงหลังสองเช่นดึงหลัง ดึงให้โดนก็พอวะตอนเนี้ย สวย สวยเออ โดด โอเคเฮียมาล้มทั้งคู่ไอสัตว์แต่มากูแตกก่อนชิบหายวายปวงจัดตอนนี้ เออสวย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 ตีหนึ่งตีหนึ่งไปต้าสวยล้มล้มล้มงงยืนงงล้มแล้วเรียบร้อยครับ จี จี Easy ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างทีนะมีความคิดเห็นยังไงอ่ะตานี้นะครับก็ใครจะถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับเรียบร้อยนะ Easy Game ตานี้ จุ๊บจุ๊บ